ทำไมอ่ะ
คือมันกันแดด
ผิวมัน ผิวมันให้ตบ
ผิวมัน
lohasys ค่ะ หน้ามีริ้วรอยให้ตบ lohasys จะดูเหมือนโหดไหมอ่าแล้วก็ใครที่เป็นสิวผิวไม่เรียบก็ให้ตบ lohasys เลย
ก็คือ
ในขณะ
ใช้อันเดียวจบเลยเราไม่ต้องไม่ต้องเยอะสิ่ง
เอางี้ดีกว่าท้า
ผู้ชายชอบนะแบบเนี้ย
เคยได้ยินไหมว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนช่วยลดอุณหภูมิของผิวของคุณได้ถึง
อืม
สี่ องศา
อืม
เฮ้ยมันก็เอ้ยมันไม่วอกว่ะเฮ้ย
พูดไปก็ได้นะครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะ เห็นไหม มันไม่ขาวเกินอะซึ่งถ้าเป็นแบบซีซีหรือว่าเป็นเคยลองนะคะของยี่ห้อหนึ่งเป็นลักษณะของซีซีที่ไม่ใช่เป็นเอ่อเป็นอย่างเงี้ย มันจะลอยมากขาวแบบขาวเวอร์อะอันนี้มันเออมันได้อยู่นะ สองซีกมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก
มันแค่ดู
แต่มันเนียนนะ
มันแค่ดูวาวดูดูของขึ้นเออ
อ่าแต่มันดู มันดูเนียน
ดูเนียน
รอยสิวเป็นไงลองดู
เดี๋ยวลองรอยสิวมา แอบมีสิวนิดหน่อย
มันมันดูไม่หนา แค่น่าดูวาวดูมีออร่า
มันก็
แล้วดู perfect กิน
และดูแบบเป็นสาวเกาหลีนะ
ใช่
ดูฉ่ำ
สงสัยได้บินไปทั้งแก๊งนะ
ๆพูดดีมีเหตุผล
เนาะพี่อยากอยากไป
ยกแก๊งไป
tag team เราไปไง
ขนาดมาฝั่งนี้ยังแบบยังดูไม่ออกอะว่าเราทาแป้งมาฝั่งนี้แล้วอะ คือสีมัน มันเหมือนเราไม่ได้ทาแป้งแต่จริงๆเราทานะคือสามารถหลอกผู้ชายได้ว่าเฮ้ยเราวันนี้เราไม่ได้แต่งหน้านะเฮ้ยหน้าสดตื่นมาเป็นแบบนี้เลย
เฮ้ยหน้าสด มากมายจริงๆจริงๆนะเอาสิ
เออ คือแต่งแล้วมโนไม่ได้แต่งอะเออก็แต่งนะแต่ก็แบบดูใสๆยังแอบเห็นแบบเส้นเลือดเบา
ถูก
ๆดูฉ่ำมากเลยอะ
โอ้โหนะ
เนื้อ
สวยไหม
เออสวยสวย
สวยไหม
อันนี้เราไม่ได้
เหมือนตอนทา primer ที่บ้านเลยอะอันนี้แบบเอ้ยเราทาแค่ขั้นตอนเดียวเองนี่คือจะเสร็จแล้วนะเนี่ย ถ้าวันไหนเราไม่ได้รีบก็คือมีคิ้วตั้งเดิมอยู่แล้วใช่ไหมก็แปะแปะแปะแล้วก็ออกจากบ้านได้เลย
ถูก
พี่แหม่มลองใช้ของชุดนี้แล้วมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่คุณเคยใช้มายังไงบ้าง
ก็คือตอนแรกฟังมาก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจนะ แล้วก็พี่แหม่มฟังแล้วพี่แหม่มก็ไม่เคยเห็นคุณภาพของแป้งตัวไหนเนี่ยที่ใช้แล้วมันจะดีขนาดนี้ แต่พอลองใช้เองจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือ work จริงๆ เพราะว่าพี่ไม่ต้องพกเยอะ นึกออกไหมไม่ต้อง
อืม
คือเราไม่ต้องรองพื้นไม่
ไม่ไม่ต้อง
คืออันเดียวที
ต้องอะไรเยอะใช่
ไม่ต้องหลายอย่าง
เดียวจบ
ใช่
ถูกต้องแล้วก็
เหมาะกับอีบิ๊ก
ไม่ต้องไม่ต้องเติมบ่อยอ่ากันแดดก็คือกันแดดไว้ในตัวทุกอย่าง
ครับ
ไม่ต้องซื้อกันแดด
คือแบบว่าครบเลยใช่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อหลายอย่าง
ใช่ใช่ไม่ต้องซื้อกันแดด
เอ่อสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวอื่นอะนะคะเอ่อในความอย่างหนึ่งอะคือเนื้อมันเนียนมาก แล้วก็ มันไม่มันนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ คือเหมือนแต่งหน้าแบบขนาดเราทาเยอะมันก็ดูบางอะดูใส ดูเป็นธรรมชาติ มีแต่คนบอกเหมือนผิวสุขภาพดี
ใช้มากี่กล่องแล้วครับ
หกกล่องแล้วค่ะถ้ากล่องนี้ก็ประมาณกล่องที่เจ็ดละ
หกกล่องแล้ว โอ้ครับตอนนี้มีที่ไทยแล้วไม่ต้องไปเกาหลี
ใช่ เพราะปกติต้องบินไปที่เกาหลีดีใจมาก <laughs> โอเคค่ะ
มันจะปิดได้ เนียนกริบผิวอย่างนี้ในทานี่สวยมาก กดนะคะ เห็นไหมคะที่เป็นรอย กระเมื่อกี้เนี่ย แปะลงไปจะไม่เห็นเลยนะคะ แต่ของเรามันจะไม่หนานะคะ
โทษนะครับ
หาแสงไหน
ตกแล้ว
กล้องซัมซุงจะทักว่ามีแสงนะคะไม่มีแสง
여름이 되면 다들 신경 쓰이는 것이 자외선일 텐데요. lohasys 멀티 cushion 비비 이엑스는 피부를 검게 만드는 것과 붉게 만드는 자외선 모두를 차단시켜줍니다.
인위적인 펄 파우더가 아닌 네 가지 리얼 보석 성분으로 태양 아래에서도 화려한 조명 아래에서도 피부를 화사하게 표현해준답니다.
의료용 목적으로도 사용되는 루기셀 퍼프를 사용하여 보다 많은 촉촉함을 피부에 그대로 뿌려주고 메이크업 long lasting 효과도 좋아서 아침부터 한 메이크업 그대로 유지시켜줍니다.
요즘 예민한 키워드죠. 미세먼지와 유해 환경으로부터 보호해주니까 안심하고 사용하셔도 된답니다.